ROV Challenge สุ่มโจทย์กันดีกว่าว่าในรอบนี้ AI จะให้กูทำอะไร ไป ทำไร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  อ่าให้เล่น Nakroth ครับ ตำแหน่งป่า ห้ามใช้สกิลสอง <laughs> โอเคได้ได้อ่าโอเค อ่าโจทย์ที่เราได้มาในวันนี้ หนึ่ง เล่น Nakroth สอง เล่นตำแหน่งป่าฮะสามนะครับ ห้ามใช้สกิลสองตลอดทั้งเกม โอเค งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเกมเลยดีกว่า เฮ้ยกลางนัวว่ะ เฮ้ยกลางนัวว่ะ ชิปหายแล้ว ไม่ทันจ้า และห้ามใช้สกิลสองฟาร์มช้ากว่าเดิมอีกอ่ะ โอเค โอเค ตามนั้น ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย วับ เสร็จ ได้ครับ เอ้ย สกิลสองไม่ได้ สกิลสองไม่ได้ กูสกิลสองไม่ได้ โอ้ย แม่งทรมานชิบหาย เล่น Nakroth ถ้าใช้สกิลสองกูจะบ้า คือเมื่อกี้สกิลสองก็รอด ถูกไหม เออ แต่มันใช้ไม่ได้ไง ตามกฎมันอะ แม่งให้โจทย์อะไรกูมาวะเนี่ย อ่า เพื่อนมา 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 มีเวทอะเอาเลย แม่งสกิลสองกูเข้าไม่ได้ <laughs> มาลัด กูมาลัดก่อนด้วยเนี่ย เขาตีกันตั้งนาน โอ้ย ลำบากใจแท้ ขอโทษเด้อเพื่อนในทีมเด้อ <laughs> ไม่ต้องมีเราก็ได้ เออ เอาจากที่ดูอะ ปุ๊บ เรียบร้อย เอาป้อมเลย โอเค ดันก่อน ดัน ดันก่อน ดันก่อน เขาเล่นว่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย แม่งสกิลสอง กูสกิลสองไม่ได้ โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ข้างขวา เหมือนทีมเราไม่มีคนดันเลนนะ เอาจากที่ดูเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมไปดันเลนแทนนะ
Your team has destroyed a tower.
ดันเลนมันจะได้ขึ้นทุกทางไง แล้วมันจะได้สบายหน่อยเออ อ่า ดันไป ดันไป เพื่อนบวกกันอยู่นะ ป้อมขวาอาจอาจจะได้นะ ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งเรายาวเด้อ
Enemy has been defeated.
ยกเว้นทีมเขาตายหมดก็คือได้เลยป้อม
Ultimate. An ally has been defeated.
ต้องเอาแล้วแหละ
Double kill.
ต้องเอาแล้ว โห คิกซี่
Shut down.
คิกซี่มาว่ะ แม่งเอ้ย ถ้าสกิลสองบูได้นี่เข้าแล้วนะเนี่ย อ่ะ เอาไว้อีกทีเผื่อเผื่อเผื่อ ได้ดีได้ได้ เออ ต้องได้ ต้องได้ เยี่ยม
Your team has destroyed a tower.
วึบ โอเค เรียบร้อย กลางกลางกลาง เอาบูไป เดี๋ยวผมเข้าหลังนะ อ่ะ มาละ เรียบร้อย สวย วึบ ฟอร์เรนผมไม่เล่นนะ เล่นไปก็เท่านั้นแหละ ไม่มีประโยชน์ จริงๆ แค่นี้ก็น่าจะชนะแล้วมั้งเนี่ย ดัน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 ขึ้นทุกทาง เออ นั่นแหละ เพื่อนบวกกลางผมให้บวกไปเด้อผมอยู่ด้านซ้ายก็ดันป้อมเลยเด้อ ต้องเอาป้อมอ่ะต้องเอาป้อมอ่ะเออจะเอาอ่ะ โอเคสวย ไม่ได้ไม่ได้เข้าเข้าไม่ได้อ้าวตายสิครับเห็นงี้ก็ตายสิครับโอเค เหมือนเหมือนแค่เข้าไปอันติแล้วออกอ่ะ <laughs> ชีวิต โอเค ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว แม่งเออกู skill ไม่ได้ โอเคจบเกมไปที่เรียบร้อยก็ challenge ในรอบนี้ย้ำอีกหนึ่งทีนะหนึ่ง Nakroth สองป่าสองสามห้ามใช้ skill สองซึ่งไม่ได้ใช้เลยนะเออแล้วก็พยายามเล่นแบบ safe แบบ safe เลยอ่ะไม่งั้นคือถ้าพลาดที่กูตายอ่ะแล้วก็อาจจะไม่ได้บวกอะไรเยอะแยะนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่มันไม่มี skill หนีอ่ะพอมันไม่มีมาเลย <laughs> สกอร์กู แม่งเหมือนเหมือนไม่ค่อยได้ช่วยทีคือช่วยบ้างแหละแต่แบบมันมันทำได้เท่านี้เออคือคือถ้ามัน skill สองมันใช่ไหม skill หนึ่งไป skill อะไรนะเออ skill หนึ่งเสร็จปาด skill สองปาด skill หนึ่งออกอะไรเงี้ยเออแบบแม่งกูทำไม่ได้เลยอ่ะโอเคก็ challenge ในรอบนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็น challenge อะไรเดี๋ยวค่อยดูอีกหนึ่งทีแล้วกันกับรอบนี้ ROV AI Challenge ครับผม